สัตว์เลี้ยงด้วยนมเป็นสัตว์เลือดอุ่น โอเคป่ะดังนั้นข้อนี้เป็นบอกได้ว่าเป็นเท็จบอกได้ว่าเป็นจริงเราเรียกมันว่าประพจน์เก็ตยัง เธอเป็นคนสวยเธอคนไหน ไม่รู้อย่างเงี้ยประโยคเปิดต้าเหรอถ้าเป็นตาต้าก็ตอบได้ว่าไม่ใช่ โอเคป่ะเป็นคนอุ อุอะไรได้ให้เราที่อุอะไร อุทิศอ่าแล้วไปนะ กาเป็นนกชนิดหนึ่งใช่ไหม เป็นประพจน์ใช่ไหมบอกได้ว่า บอกได้ว่าจริงหรือเท็จซึ่งคนเพราะว่าเป็นอะไรเป็นจริงเคลียร์ยัง ถ้าเคลียร์แล้วครูบอกว่ามีทางไหมทำให้ข้อความเนี่ย ที่มันติดตัวแปรเนี่ย มันกลายเป็นประพจน์มันมีตัวช่วยตัวช่วยนั้นเขาเรียกว่าตัวบ่งปริมาณ ตัวช่วยทำให้ข้อความไปเป็นประพจน์ได้เรียกว่าตัวบ่งปริมาณพอใส่ไปปั๊บมันทำให้เราคิดต่อว่ามันจะเป็นจริงหรือเป็นเท็จได้เช่นครูบอกว่าคณิตศาสตร์จำเป็นจำเป็นไหมก็จำเป็นแต่สำหรับใครอ่ะ ไม่ได้พูดจำเป็นสำหรับมดนี่เหรอ นึกออกไหมก็ไม่ใช่ถูกไหมดังนั้น ถ้าครูเติมคำว่าคณิตศาสตร์จำเป็นสำหรับทุกคน ครูเติมคำว่าทุกคนเข้าไปบอกได้ว่าเป็นจริงถูกไหมดังนั้นข้อความนี้เลยเป็นประพจน์ครูสามารถเปลี่ยนประโยคเปิดเป็นประพจน์โดยการเติมใครเข้าไป ตัวบ่งปริมาณตัวบ่งปริมาณมีกี่ตัวสามตัวในหลักสูตรสอนแค่สองตัวตัวแรกคือ for all ตั้งสติฟังดีๆตัวแรก for all all แปลว่าทุกใช่ไหม ทุกตัวสำหรับทุกนั่นเอง ทีนี้ไม่ต้องการสร้างสัญลักษณ์ใหม่ก็เลยตัวอักษรภาษาอังกฤษกลับหัว เพราะกลับซ้ายไปขวามันก็เป็นตัวเดิมใช่ไหมตัว A ก็เลยกลับบนลงล่างโอเคไหม โอเคนะถัดไปคำว่า exist แต่ว่ามีแต่คุณครูบางท่านอ่านว่า for some ก็ตามอัธยาศัยเพราะอะไรล่ะ exist แปลว่ามีกลับบนลงล่าง ก็ทำเป็นตัวเดิมก็เลยกลับซ้ายไปขวาโอเคไหม ทีนี้ทำไมคุณครูบางท่านเรียกว่า for some เพราะว่าคำว่ามีอ่ะกับคำว่าบางอ่ะนึกเขาบางไหมบางคนก็แปลว่ามีนะ มีผมบางๆมีเหมือนกันแต่มีน้อยแต่ก็คือมีใช่ไหมดังนั้นคำถามก็เกิดขึ้นคำว่าบางเนี่ยคืออะไร ก็คือมี ดังนั้นแยกออกยัง ตัวนี้อ่านว่า all อันนี้อ่านว่า exist พูดสิครับ all exist แยกออกใช่ไหมคำที่สามอ่านว่า just only one ก็คือมีแต่แค่เพียงตัวเดียว ก็คือใช้ exist อะครับแต่ใส่เครื่องหมายตกใจเข้าไป โอเคไหมอ่านว่ามีเหมือนกันแต่มีเพียงกี่ตัวตัวเดียวตามครูทันไหมครับ ตามครูทันไหมครับ อ่ะถ้าตามครูทันไปต่อ มาฝึกอ่านกันก่อน สิ่งแรกคือถ้าในประโยคมีคำว่ามีเมื่อไหร่แล้วก็ให้ตามด้วยคำว่าที่ แต่ถ้าในประโยคไม่มีคำว่ามีเลยให้ตามด้วยคำว่าจะได้ก่อนถึงข้อความ พูดแล้วไม่รู้เรื่องฝึกอ่านบนหน้าจอครับ ใครอ่านไม่ได้คุณให้แก้ผ้าวิ่งรอบอำเภอ เห็นข้อหกไหมครับ อ่านว่าอะไรเนี่ย ฟังคำครูก่อนนะมี x สำหรับทุก y ในประโยคมีเขามีไหมมีให้ตามด้วยคำว่าที่ก่อนถึงข้อความเลยอ่านว่ามี x สำหรับทุก y ที่ x บวก y เท่ากับ y พิมพ์ ขอบคุณค่ะ นะครับประโยคนี้อ่านออกแล้วเนาะพออ่านออกเสร็จปั๊บคำถามคือถ้าครูไปเจออย่างเช่นข้อแปดอ่ะ ข้อแปดมีคำว่ามีไหม ไม่ครูเลยอ่านก่อนถึงข้อข้อความว่าจะได้อ่านว่าสำหรับทุก x สำหรับทุก y จะได้ x กำลัง y เท่ากับ y บวก x อ่ะทุกคนอ่านข้อหกพร้อมกันเริ่ม มี x สำหรับทุก y ที่ x บวก y เท่ากับ อ่านข้อแปดพร้อมกันเริ่ม ทุก x และต่อครับสำหรับ บางทีอ่านทุก x ทุก y ได้ไหมก็ได้โอเคไหมแล้วอะไรต่อมีคำว่ามีมีคำว่ามีไหมเนี่ย เลยตามด้วยคำว่า จะได้อะไรครับ เท่ากับ ข้อเก้าครับเริ่ม
มี
เยี่ยมมากข้อสิบครับอ่านว่า ทีนี้ครูเพิ่ม option เข้าไปนิดนึงเมื่อกี้ option ของหนูมีแค่กระจอกกระจอกครูขอใส่ option ที่เรียกว่า universe ของแต่ละส่วนเข้าไป เช่นคำนี้ครับ ฟังคำครูดีๆสองสี่สำหรับทุกจำนวนเต็มบวก x มีจำนวนนับ y ที่ x y เท่ากับ x บวก y จำได้ใช่ไหม i อะไรนะ i อะไรนะ i M N R E O P เพราะ Q ตรรกยะคิวพาม
อาจจะ
เฮ้ยเก่งนี่ว่า ไหนลองอ่านใหม่สิครับข้อนี้สีฟ้าอ่านเองเลย
สำหรับทุก x
ทุก x เดี๋ยวตกสำหรับทุกจำนวนเต็มบวก x อะไรสามสิบสำหรับทุกจำนวนเต็มบวก x มีจำนวนนับ y ที่ x คูณ y เท่ากับ x บวก y อ่านใหม่สามสี่
สำหรับ ทุกจำนวนเต็มบวก x มี
จ่ายยามแท้ล่ะ ขอข้อนี้ครับอ่านพร้อมกันสามสี่ เพียนะ ที่เพาะเพาะบวกใช่ไหมจำนวนเฉพาะบวกใช่ไหมเอาใหม่สามสี่มีจำนวนเฉพาะบวก x สำหรับทุกจำนวนเต็มลบ y ที่ x มากกว่าเท่ากับ y อ่านพร้อมกันสามสี่ มีเลยนะเอาใหม่สามสี่
สำหรับทุกจำนวน x
ดูยันยามนะห้องหนูเนี่ย คุณแนะนำให้ออกกำลังกายเยอะนะครับ จะใส่คอมมาหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับตรงนี้นะครับ อ่ะลองอ่านข้อนี้เองสิครับ สำหรับทุกจำนวนเต็ม x สำหรับทุกจำนวนนับ y ที่เดี๋ยวพูดตอบมีอีไหมมีจำมีเพราะมีบ้างไหมไม่มี ห้องนี้ห้องยานเนาะสามสี่จะได้นะครับสามสี่สำหรับทุกจำนวนเต็ม x สำหรับทุกจำนวนนับ y จะได้ x มากกว่า y ถ้าคุณถาม ทุกจำนวนเต็ม x ทุกจำนวนนับ y จะได้ว่า x มากกว่า y ความหมายเหมือนกันไหม เหมือนภาษาไทยภาษาที่พลิกแพลงได้นิดหน่อยแต่ครูให้หนูจำเฉพาะ keyword ก่อน แล้วเดี๋ยวจะไปพลิกแพลงเล่นคำอื่นค่อยว่ากันโอเคไหมเริ่มครับ สำหรับทุกจำนวนเต็ม ตายจำนวนเต็มตายทำไมสามสี่
สำหรับทุกจำนวนเต็ม สำหรับทุกจำนวนนับ y
อือฮึ
จะได้ x มากกว่า y
สุดยอดเลขที่เจ็ดยืน เลขที่เจ็ดยืน หลับหลับยืน อ้าว เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น นั่นไปรีบไปรีบไป รีบไปพาเพื่อนมาด้วยนะ พาเพื่อนกลับมาด้วยนะเป็นไรอ่ะ เอ้า หิวเหรอ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เกิดอะไรขึ้นหนูปลุกเพื่อนเหรอเมื่อกี้นะ หนูปลุกเหรอ เพื่อนเป็นไร ไม่ใช่เมื่อกี้เพื่อนเกิดอะไรขึ้น หนูเขย่าเพื่อนเหรอได้ไหม ตบเพื่อนหอมแก้มเพื่อนหนูทำอะไรเพื่อนเมื่อกี้ข่มขืน หนูทำอะไรเพื่อน อยู่เพื่อน เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้นะ
ค่ะซีซีวอนะคะแต่เขาไม่ยอมขึ้นมือ
อ๋อกระชากแขนเพื่อนกระชากอะไรเพื่อน กระชากหัว หนูปลุกกันอย่างนี้เหรอ เพื่อนหลับหนูเลยกระชากหัวเพื่อน
ไม่ได้ตกนะ
ป๊า เชื่อคุณนะไม่ใช่เรื่องจริงหรอก อ่าอ่ามาดูต่อมาดูต่อเฮ้ยลูกเขาเป็นพ่อมีแม่นะแต่มีสามีอยู่ข้างหลังด้วยคือเขาแบบนั้นเขาไม่ได้
เขาจะหลับค่ะเลยชีวิตจะกระชาก
จะไปลูบหัวเขาไม่ได้กระชากหัวหืม จะดีเหรอ พร้อมนะครับ ชวนคุยเพื่อให้ลืมเลขที่เก้าแทนเลขที่เจ็ดเชิญครับ เลขที่เก้า
สิบห้าอย่างออกค่ะ
คือใครครับยืนยืนสั่งนะสั่งสั่งสั่งสู้ข้างหน้ากระชากหัวเพื่อนเมื่อกี้นี้ไม่กระชากนะอ่ะอ่านให้ฟังหน่อยเชิญครับ เอาเหมือนที่ต่อยเจอเจอผู้ชายที่มันแบบโกรธเราอะจะต่อยหน้ามันแบบพูดอย่างนั้นอะเอาให้มันเข้มแข็งหน่อยสุดหล่อครับเชิญ ทัศกรเรามาต่อยกันนะ เออต่อยแล้ว เอาแบบโหดๆหน่อยครับเชิญ น่ารักนะเนี่ย อ่ะเชิญครับสำหรับเลยนะครับ อืม ฮะ E นี่คืออะไร exist แปลว่าอะไรมี all แปลว่าทุก exist แปลว่ามีมีอะไร คูณ y อ่ะข้างหน้าหนูยืน
อุ้ยไล่ไหม
นั่นแหละค่ะอ่า อ้าวเชิญอ่านเลยครับเลย เออเออนะไม่ติดเออ ไอ้นั่นไอ้นั่นนะ เฉพาะอะไรด้วย อ่ามีจำนวนเฉพาะบวก x ทุกจำนวนเต็มลบ y มีคำว่ามีต้องตามด้วยคำว่าที่ก่อนถึงข้อความที่ เยี่ยมมากสงกรานต์ข้างหน้าหนูยืนเร็ว <laughs> อ้าวเชิญ อ้าวอ้าวอนี่แปลว่าอะไรอแล้วอะไร
อ๋อ
ทุก
สำหรับทุก
อ่า จำ
สำหรับทุกจำนวนเต็ม
x ลุ้นแผล สำหรับ
สำหรับทุกจำนวนเต็ม x มี
สำสำสำ
มี สำอะมี
สำห้าสำห้าเลยนะ หนูคำว่ามีนี่คือ exist อ่ะเรียกหมายสามสิ
สำหรับทุกจำนวนเต็ม x
เออ
สำหรับทุกจำนวนนับ y
เออ
x มากกว่า y
จะได้ x มากกว่า y จากเกิน
จะได้ x มากกว่า y ค่ะ
ค่ะทีนี้กลับกันสงกรานต์ยืน
ขอจดหมายค่ะ
ใช่ค่ะโจทย์ใหม่ค่ะ สงกรานต์ แปลงกลับสิ เมื่อกี้คำอ่าน ตอนนี้สงกรานต์ต้องแปลงแล้ว มี x บางจำนวนมีบางนี่คือมีใช่ไหมใช้ตัวอะไร e คือ exist ไม่ใช่ตัว e นะครับมัน e กลับด้านนะหนูตัวแปรอะไร x บอกไหมว่าจำนวนอะไรไม่ได้บอกถูกปะอ่ะนี่คือคำนำหน้าไฮไลท์ ซึ่ง blah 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 ข้างหลังเป็นข้อความใช่ไหมไม่ได้มีคำว่า for all หรือ exist เดียวใช่ไหม ซึ่งตัวเชื่อมของเราใช้คำว่าอะไร หรือ ดังนั้นประโยคแรกคือตัวอะไรล่ะ x เป็นจำนวนจริงเขียนยังไงครับ x อยู่ในอะไร R สิครับจำนวนจริงเอาใหม่ I พอพร้อมกันสามสี่ I เต็ม N R จริง E เขียนให้ทันใจเย็น P R Q ตัด Q มา หนูยามยามแล้วหนูเอาเรื่องฟังมาเรื่องหรือหรือเขียนแค่ตัวอะไรตัว V X เป็นจำนวนอะไร เต็มไม่ตัวอะไร โอเคให้แก้ตัวสงกรานต์เมื่อกี้ไม่ได้ตอบครูตอบให้ ข้อสามเลย สำหรับทุกนี่เป็นตัวบอกปริมาณปะเป็นใช้ตัวอะไร ตัว ออนี่ตัวอะไร A คว่ำใช่ไหมออตัวแปรอะไร x นี่มีด้วยนะอ่า มีตัวบอกอีกไหม ไม่มีแล้วก็เป็นข้อความยัง เป็นแล้วว่ามา x ชอบชอบ x ชอบชอบ x อ่ะ x เป็นเท่าไหร่นะ x เป็นจำนวนอตรรกยะนี่เขียนไงอยู่ใน Q ละ Q พรามแต่แต่และแต่ซึ่งก็คือและ นี่ครูสอนหรือหนูทำเองอ่ะ x ถ้าเป็นจำนวนก็เป็นสมาชิกแต่เนี่ยมันทำไมไม่เป็น จะไปจับมือเขาไม่ได้ หรือถ้าวันหนึ่งตื่นขึ้นมาแล้วมึง มองหน้ากันไม่ติดเลยนะไม่เป็นนี่คืออะไร ก็เขียนนี้ใช่ไหมไม่เป็นสมาชิกใช่ไหมของคิวแล้ว คิวพามเหรอครับตักยะให้เฉย คิว นี่ครูสอนหนูทำเองเอาจริง
คุณท
อ่ะครับมันเอาไหมจนกว่าเราทำเองได้ จนกว่าจะทำเองได้ อ่ะจนกว่าทำเองได้ ใครดีใครช่วยสงกรานต์ดีสงกรานต์ชอบใคร มาร์คมาร์คคุณที่มาร์คมาร์คครับ มาร์ค มาร์คครับ มาร์ค มาร์คยืน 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 ผู้ช่วยยืนมาร์คมาร์คยืนเป็นไหมมาร์คอ่ามาร์คต้องการให้ใครไปอุ้มไหมครับมาร์คมาร์คข้อสี่ครับสู้ มาร์คอ่านออกไหมครับมาร์คอ่านออกไหมอ่านให้ฟังก่อนเดี๋ยวสามสี่ สำหรับจำนวนจริง x ทุกตัว มีจำนวนจริง y บางตัวซึ่ง อันไหนคือข้อความหลังซึ่งใช่ไหมอ่านว่ามา สำหรับเนี่ยสำหรับทุกเนี่ยแปลว่าอะไร ตัวบ่งปริมาณหรือข้อความ ตัวบ่งใช่ไหม ทุกตัวในภาษาอังกฤษใช้ตัวอะไร อใช่ปะตัวแปรคืออะไรมาร์ค เอ๊ะแล้วไงต่อจำนวนอะไรจำนวนอะไร ต้องอยู่ใน R ใน R ใช่ไหมครับมาร์ค คุณทำถูกปะ มาร์คตรวจก็ได้คุณทำถูกปะ อันนี้อ่านว่าอะไรสำหรับทุกจำนวนจริง x ไงแต่ที่เขาพูดไม่เหมือนเราแค่นั้นเองโอเคไหมแต่ใจความเหมือนกันไหม ที่หนูอ่านหนูลองอ่านข้างล่างให้ครูฟังหน่อยอ่านพร้อมกันสามสี่สำหรับทุกจำนวนจริง x ใช่ที่เขาพูดไหม คล้ายๆถูกไหมโอเคไหมแต่แค่เขาพูดเขาพูดเป็นภาษาเพื่อให้เราพลิกกลับไปกลับมาให้แปลให้ได้อย่างนี้แค่นั้นเองโอเคไหมครับ เอาอ่านต่อครับมาร์คสักกระบอกเร็วด้วย มีเนี่ยทำไงนะมี ตัว exist ที่เขียนไงเขียน e กับด้านใช่ไหม ตัวแปรอะไรครับมาร์ค y เขาบอกระบุไหมว่าเซตอะไร จำนวนจริงก็อยู่ในไหนเหมือนกัน R ถูกไหม ใช่ไหมข้อความคืออะไรข้อความก้ามปูใช่ไหมตามด้วย x บวก y เท่ากับศูนย์มาร์คลองอ่านข้อความสีแดงให้ฟังหน่อยครับสามสี่ สำหรับทุกจำนวนจริง x มีจำนวนจริง y ที่ x บวก y เท่ากับศูนย์แปลความเหมือนเพื่อนเหมือนที่เขาทำให้สีดำมา ถ้าเหมือนกันก็ถือว่าใช้ได้โอเคยัง มาร์คชอบใครบอกหนึ่งคน เดี๋ยวบอกนะจะกลับมาที่สงกรานต์ของเขาอ่ะ อาชอบใครครับ ไม่ชอบเลยเหรอ ห้องนี้น่าเกลียดทุกคนเลยเหรอ ทำไมล่ะห้องนี้อุหมดเลยไม่ไหวนะอุอะไรนะ อุอะไรนะ
คุยกัน
อุจจาระว่าอุอะไรอุดรก็ได้มั้ง อ่ะมาร์คชอบมาหนึ่งคนเราบอกมาหนึ่งคนเลือกมา เอาผู้หญิง ที่สวยกว่าสงกรานต์นิดนึง ไม่รู้รู้จักผู้หญิงเหรอ ถือว่า เอาผู้ชายล่ะ นิก คนไหนชื่อนิก ยืน นิก ระหว่างสงกรานต์กับมาร์คหนูจะเลือกใคร เลือกสงกรานต์เลือกมาร์ค จะร้องก็จะร้องตอบว่าห้าครับเรื่อง ทำอะไรครับเรื่องนิก อะไรนะ พอนี่ตัวอะไร เอเอกลับบ้านเนาะทำไมต่อครับตัวแปรอะไรตัวแปรอะไร เออยู่ใน R ไหม อยู่ใน R แล้วไงต่อครับ Y ล่ะเหมือนกันใช่ไหมเอา Y ทุกตัวเหมือนกันอ่ะ ใช่ไหม Y ทุกตัวนี่คืออะไร ปอ Y จำนวนจริงไหม จำนวนจริงทำไมทำไม x y เท่ากับ y x หรือลองอ่านภาษาที่ครูสอนหนูสิอ่านว่าอะไรนะ สำหรับทุกจำนวนจริง x สำหรับทุกจำนวนจริง y จะได้ x คูณ y เท่ากับ y คูณ x เหมือนที่โจทย์พูดไหม ถ้าเหมือนกันก็ถือว่าใช้ได้อ่ะหนูบอกอีกหนึ่งคน ที่หนูไม่ชอบอ่ะ เมื่อกี้ที่หนูชอบไปใช่ไหมเอาคนที่หนูไม่ชอบอ่ะ ว้าวออกมาแล้ว ไม่ชอบใคร ใครนะชื่ออะไรนะชื่ออะไร ชื่อวินวินยืน
บีค่ะ
ชื่อนะ
บีค่ะ
บีมยืน บีม
สนุกค่ะสนุกเอาสนุก
บี ม บีมเต้น อ่าเพื่อนต่อแล้วหนูก็เต้นเนี่ย เต้นอะไรเป็นอ่ะ ไม่เป็นเหรอมาเอาข้อเจ็ดไปสู้
หวาน
ข้อแรกอ่านก่อน มีจำนวนจริง x และ y บางตัวรวมกันได้ห้าแปลว่าอะไร มีนี่ตัวอะไร x ตัวแปรอะไร x เป็นจำนวนอะไร จริงแล้วไงต่อ มีจำนวนจริง y ด้วยใช่ไหมก็ x ปั๊บ x y นี่เป็นจำนวนอะไร จริง ที่ รวมกันใครรวมกัน x บวก y เท่ากับห้าโอเคยัง ตามครูทันไหมครับถ้าตามทันครูฝากการบ้านด้วยหนูเราไปฝึกในเล่มเขียวก็ได้ถ้าอยากทำข้อสอบเข้ามหาลัยก็ไปฝึกในเล่มตรรกศาสตร์ ในเล่มเขียวจะมีโจทย์ที่หนูน่าทำเองที่บ้านได้เลยดูเฉลยได้โอเคไหม นะครับมีใครอยากถามอะไรครูไหมครับ ถ้าไม่มีครูปล่อยนะพอดีครูต้องสอน ต่อนะครับ มีใครอยากถามอะไรไหมครับ ถ้าไม่มี see you again ครับโชคดีครับสัปดาห์หน้าเตรียมตัวสอบให้เรียบร้อย นะครับอาจจะสอบหรือไม่ได้สอบเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกนิดนึงนะครับแต่เตรียมตัวสอบไว้ก่อนหัวหน้าห้องบอกครับเจอ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ